สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันนะคะ จากนี้อาจจะลง Pick a card บ่อยๆเนาะ เปลี่ยนจาก random มาเป็น Pick a card บ้าง แต่ของแม่หมอจะมีให้เลือกแค่สองกองนะ หัวข้อวันนี้ของเราคือประตูแห่งความสุขความสมหวังของคุณคือสิ่งใด ประตูแห่งความสุขความสมหวังของคุณคือสิ่งใดนะคะ ในภพภูมินี้นะ ไม่ต้องไปรอภพภูมิไหนเอาภพภูมินี้แหละ อ่ะไพ่แม่หมอมีให้เลือกสองกอง กองที่หนึ่งลายสก๊อต กองที่สองเป็นออกสีเหลืองๆนะคะ จริงๆน่าจะมีลูกแก้วให้เลือกมา เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นลูกแก้วดีปะ อ่ะกองแรกกองแรกกองแรกลูกลูกแก้ว ลูกแก้วสีเขียวนะอ่ะกองที่สอง ลูกแก้วสีทองดีกว่าไหนๆหน้าไพ่ก็เป็นสีทองสีเหลืองละอืมคุณจะเลือกลูกแก้วหรือจากหน้าไพ่ก็ได้นะคะ อ่าประตูแห่งความสุขความสมหวังของคุณคือสิ่งใดกองแรก ลูกแก้วนาคราชสี เขียว กองที่สองลูกแก้วนาคราชสีเหลืองอ่ะตั้งจิตอธิษฐานได้เลยค่ะ อ่ะมาค่ะ อ่าคนที่เลือกไพ่กองแรกก่อนนะลูกแก้วนาคราชสีเขียวนะคะ ประตูแห่งความสุขความสมหวังของคุณ คือสิ่งใดนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะกดกระดิ่งกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ มาดูดีกว่าประตูแห่งความสุขความสมหวังของคุณคือสิ่งใด ดูเรื่องราวของคุณสักนิดหนึ่งหกไม้เท้า ห้าไม้เท้า ห้าดาบคุณเป็นคนที่มีวิบากกรรมในเรื่องของการงานนะในเรื่องของคน ไปที่ไหนก็เจอแต่คน ลุมอ่ะ <laughs> คนลุม อ่าไปที่ไหนก็มีแต่กลุ่มคนที่อิจฉาคุณกลุ่มคนที่กลั่นแกล้งคุณกลุ่มคนที่บีบเค้นคุณไปที่ไหนก็เหมือนกับทำงานแทบตายเขาก็ไม่เห็นค่าในตัวคุณนะชีวิตโยกย้ายไปตรงไหนก็ตามก็มักจะเจอเจอแต่เรื่องของคนอิจฉาคนริษยา ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายขี้จุกขี้จิกก็ดีเพื่อนร่วมงานบริวารที่ไม่ดีก็ดีคือวิบากกรรมของคนนี้ส่วนใหญ่จะมาจากเรื่องของการงานนะ ห้าเหรียญเฮ้ยอันนี้บัวพูดถึงเรื่องราวของคุณนะการเงินการทองก็มีแต่จ่ายจ่ายจ่ายใช่ไหมคะจ่ายจนรู้สึกหน้ามืดปะ มันเหมือนเป็นเป็นวิบากกรรมที่เราต้องจ่ายอยู่ดีๆก็หม้อแปลงมีปัญหาบ้านรั่วพัดลมพังอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีสรรหาให้เรื่องจ่ายหรือชีวิตคุณอาจจะเพิ่งจะเจอเจอการถูกโกงมาหรือเปล่าถูกโกงเงินเนาะลงทุนมาแล้วโดนโกงโดนคนสนิทโกงโดนคนแนะนำโกงไปเออบางครั้งเนี่ยถ้ามันไม่ได้คืนจริงๆเราก็อาจจะต้องคิดว่ามันเป็นกรรมเก่าที่เรามีกับเขาเนาะจำเป็นนะคะไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่สบายใจไงอ่าสามไม้เท้านะคะเขาบอกว่าเออไม่เป็นไรค่ะมองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้านะคะไม่ต้องไปมองอดีตอดีตอะไรที่มันที่มันไม่ดีไม่ดีอ่ะอดีตอะไรที่มันมีแต่ปัญหาทุกๆคนเกิดมามีปัญหาเหมือนกันหมดทุกๆคนเกิดมามีปัญหาเรื่องการเงินมีปัญหาเรื่องคนมีปัญหาแบบทำงานแทบตายเขาก็ไม่เห็นค่าอย่างเงี้ยมันมีมันมีเหมือนกันทุกคนเลยค่ะไม่ใช่เฉพาะคุณขณะตัวแม่หมอเองเนี่ยยังผ่านอย่างเงี้ยมาสารพัดชีวิตอย่างโชคโชนด้วยซ้ำไปนะคะเอ่อต่อให้บรรลุแล้วก็ยังโดนเนี่ยเพราะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสมันนะคะเขาบอกว่ามองไปข้างหน้าเนาะดูไพ่ต่อดีกว่าคุณกำลังตอนนี้แม่หมอว่าคุณกำลังไปศึกษาอาชีพอะไรบางอย่างป่ะที่จะมาประกอบเป็นอาชีพส่วนตัวไหมคะหรือกำลังคิดจะไปสมัครงานที่ต่างถิ่นแดนไกลหรือรอการบรรจุราชการที่สอบไว้หรือเปล่าแม่หมอว่าตรงนี้คุณอาจจะประสบความสำเร็จนะมีเกณฑ์ว่าสิ่งที่คุณฝัน <coughs> สิ่งที่คุณคาดหวังว่าคุณอยากจะบรรจุได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้นะคะหรือถ้าใครคิดว่ากำลังจะไปเรียนเรียนวิชาชีพบางอย่างเพื่อที่จะมาประกอบอาชีพของตัวเองเพื่อให้ได้มีธุรกิจที่มั่นคงเนี่ยแม่หมอว่าทำไปได้เลยนะคะด้วยหกไม้เท้ามาสามไม้เท้ามาหมายความว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งแต่ที่สุดแล้วสิ่งที่คุณไปเรียนรู้มันจะเป็นอาชีพที่มั่นคงของคุณนะคะสี่เหรียญห้าถ้วยนี้ <laughs> ชีวิตแหละแหละดูน่าเอ็นดูเนาะไพ่กองแรกเออความรักก็ไม่ดีการงานก็มีปัญหาการเงินก็มีแต่รายจ่ายโอ้ยชีวิตช่างเหมือนแม่หมอเหลือเกินไม่เป็นไรค่ะคุณมีแม่หมอเป็นเพื่อนนะคะ <laughs> คุณไม่โดดเดี่ยวไม่เดียวดายเนอะแม่หมอไม่ยังหลั่นล้าอยู่เลยอ่ะมันเกินบาทไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะก็เลยหลั่นล้านะเอออย่าไปอย่าไปอย่าไปรู้สึกรู้สึกอะไรอ่ะรู้สึกผิดอย่าไปโทษแต่ตัวเองเอ่ออย่าไปคิดถึงแต่อดีตปมเจ็บปวดในอดีตค่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรให้มองไปข้างหน้านะคะเขาบอกว่ามองไปข้างหน้าอดีตมันผิดพลาดกันได้ทุกคนอืมอ่าสี่ถ้วยณเวลานี้คุณอยากจะทำอะไรคิดคิดแล้วตัดสินใจเอาสักทางหนึ่งนะคะฉันอยากจะทำงานในนี้เพราะใจฉันชอบลงมือทำเลยค่ะลงมือไปเรียนเลยต้องไปเรียนก่อนใช่ไหมถึงจะถึงจะเป็นก็ไปเรียนหาคอร์สเรียนเลยค่ะอย่าลังเลตัดสินใจเอาสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าอันนี้ก็อยากทำอันนั้นก็อยากทำอันนู้นก็อยากเรียนอันนั้นก็อยากเรียนสุดท้ายมันคว้าน้ำเหลวหมดมันไม่ได้สักอย่างเออดังนั้นถ้าคิดอยากจะทำอะไรเขาบอกว่าอย่าโลเล อย่าแบบ รักพี่เสียดายน้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งนะคะ เอาที่ตัวเองชอบที่สุดนะคะแล้วคุณจะทำได้ดีนะ อ่า Knight of Wands ถ้าเกิดมีการมีการจะต้องอย่างที่แม่บอกว่าคุณมีเกณฑ์จะได้จะได้งานแหละงานที่คุณสุขสมดังใจหวังอะ ประตูแห่งความสุขของคุณแม่หมอมองว่าเป็นเรื่องของงานและเงิน งานและเงินถูกไหมเออดังนั้นคุณจะได้งานแน่นอนค่ะแต่งานของคุณอาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะอาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ ต้องมีการโยกย้ายไปทางไกลนะคะคุณเป็นคนที่ ต่อให้งานมันหนักขนาดไหนคุณไม่เคยย่อท้อนะ คุณไม่เคยย่อท้อ คุณไม่เคยจะท้อแท้หรือสิ้นหวังคุณเป็นคนที่มีความพยายามในการที่จะทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบ่อยครั้งที่คุณทำแล้วเหมือนโดนโดนเอาผลงานไปหรือเขาไม่เห็นค่าถูกไหมคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกเฮ้อห่อเหี่ยวสิ้นหวังหรือเปล่ากับการทำงาน หรือทำงานมาแทบตายก็ถูกโกงเงินไปถูกคนคนที่คุณไว้ใจโกงเงินไปคุณก็เลยท้อแท้สิ้นหวังอีกอันนั้นช่างมันนะคะบางทีคุณอาจจะไปหลงเชื่อเขา แล้วมันก็เป็นความผิดพลาดของคุณเองคุณก็เลยรู้สึกเสียใจและโทษแต่ตัวเองก็อย่าไปโทษมันค่ะ ปล่อยผ่านนะ <coughs> อ่ะหนึ่งถ้วยในเรื่องความรักมาบ้าง โอ้ยเก้าเหรียญมาเลย King of Wands เห็นปะ แปดเหรียญนะคะ The Magician ไพ่สรุปหน้าไพ่ ประตูแห่งความสุขของคนที่คุณกำลังจะได้มาเรื่องแรกเลยนะงาน ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำเงินทำทองได้เยอะมากจนกระทั่งผันตัวเองเข้าสู่ความเป็นเศรษฐี โดยที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะทำได้นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะเจอปาฏิหาริย์ในชีวิต ปาฏิหาริย์เนี่ยมันเกิดจากการที่คุณทำด้วยนะคะคุณพยายามทำแล้ววาสนามันนำพาคุณหรือบุญบารมีมันหนุนคุณนะคะทำให้คุณได้ตรงนั้นมาแบบเกินคาดหมายอะ เรื่องแรกที่คุณจะได้ประตูแห่งความสุขนะงานธุรกิจส่วนตัวสองงานที่คุณ คาดหวังที่จะไปสมัครและไปต่างถิ่นแดนไกลนะคุณก็จะได้สุขสมดังใจหวังได้ตำแหน่งงานที่ดีเงินที่ดีมากๆด้วยนะคะทำแล้วก็มีความสุขด้วย ประตูแห่งความสุขอีกเรื่องหนึ่งที่คุณจะได้มาก็คือความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตและการได้พบรัก รักแรกพบ รักทางไกลรักที่มาพร้อมกับความมั่งคั่งในชีวิตของคุณได้นะคะ อ่ะทีเนี้ยเตรียมเปิดประตูบานนี้เลยค่ะไอประตูแห่งความผิดหวังนะไม่ต้องไปเปิดมันแล้วนะคะมัน หดหู่ใจนะคะ ปิดแล้วก็ล็อกกุญแจมันหลายๆชั้นไปเลยนะคะ แล้วก็ไปเปิดประตูบานใหม่ เพราะบานแห่งความสุขสมหวังคุณดูสิ แค่ The Magician มาใบเดียวเนี่ย ปะอะไรอะไรมันก็ดีหมดแล้วนะคะ มันมันจะได้มาแบบไม่คาดคิด รักก็ดี การได้เริ่มรักใหม่ที่ดีนะคะ การได้เริ่มงานใหม่ที่ดี การได้เริ่มธุรกิจส่วนตัวที่ดี ทั้งหมดทั้งมวลก็นำพาไปสู่ความที่คุณจะเป็นเศรษฐีมีอู้ฟู่นะคะ ความสุขในชีวิตก็จัดเต็ม ต่อให้บางคนไม่เอาความรักแล้วธุรกิจการงานการเงินคุณก็ทำให้คุณเป็นเศรษฐีนีคุณก็สุขสบายอู้ฟู่อยู่ดีนะคะ ชีวิตก็สุขบริบูรณ์มีความสุขด้วยนะคะ อันนี้คือประตูแห่งความสุขความสมหวังนะคะ ที่คุณกำลังจะได้มานะอ่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะอ่ะต่อไปมาดูคนที่เลือกหน้าไพ่กองที่สองอ่ะลูกแก้วสีเหลืองทองอร่ำมาเลยนะคะ <laughs> มาประตูแห่งความสุขความสมหวังของคุณคือสิ่งใดนะคะบางคนจะดูทั้งสองกองเลยก็ได้แล้วเลือกที่จะรับพลังงานดีๆจากหน้าไพ่ก็ได้นะคะ เพราะเป็นคลิปมาถึงแม้จะเป็น pick a card ก็เป็นลักษณะการสุ่มเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรับพลังงานดีๆอ่ะจากไพ่กองไหนก็ได้แต่ถ้าคุณจะเจาะจงเลือกไพ่กองไหนก็ได้ค่ะ ถ้ามันถูกจริตหรือสัมพันธ์กับคุณนะอ่ามาดูสิประตูแห่งความสุขความสมหวังของคุณคือสิ่งใดนะสิ่งใดเนาะห้าดาบเดี๋ยว <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตที่ผ่านมา คุณกำลังสูญเสียความมั่นใจ คุณกำลังรู้สึกท้อแท้ คุณกำลังรู้สึกสิ้นหวัง คุณกำลังรู้สึกเหมือนสิ้นเนื้อประดาตัว เสีย มันเหมือนกับคน คนเสียเกียรติ เสียศักดิ์ศรี เสียความรู้สึกดีๆ เอ่อ หมดพลัง หมดไฟในชีวิตหรือเปล่าเอ่ย กำลังเจอเจอเรื่องราวที่มันโคตรจะยอดแย่ที่สุดในความรู้สึกนะคะ ตามห้าไพ่ ห้าไพ่นี่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของความรู้สึกที่มัน ที่มันแย่ แย่มากๆอ่ะ เหมือนโดน โดนลุมเล่นงานอะค่ะ คุณทำดีแทบตายเขาก็ไม่เห็นค่าตัวคุณอะค่ะ คุณอาจจะไปเจอเจอสิ่งเหล่านั้นอยู่ หรือการที่คุณกำลังเพิ่งถูกบีบออกจากงาน ถูกลุมกลั่นแกล้ง ถูกโกงเงิน ถูกอะไรก็แล้วแต่ห้า ห้าดาบเนี่ย หรือกำลังผิดหวังในเรื่องของความรักทุกๆเรื่อง มันเป็นเรื่องที่คุณ คุณไม่ผิด ห้าดาบนี่คุณไม่ผิดนะ คุณทำดีที่สุดแล้วอะ แต่เหมือนมันอาจจะเป็นวาสนาชะตา ลิขิตมาให้คุณจะต้องเจอเจอสิ่งเหล่านี้นะคะ เอ่อ คุณทำดีที่สุดแล้ว แต่คุณก็ยังโดนกลั่นแกล้งให้กลายเป็นคนที่ไม่ดี เหมือนกับคุณเป็นคนดี แต่อาจจะโดนคนรุมประณามกลั่นแกล้งว่าร้ายใส่ความให้คุณเป็นคนไม่ดี จนคุณอาจจะต้องมีอาจจะต้องออกจากงาน ถูกบีบออกจากงาน ถูกขับออกจากงาน หรือโดนโกง โดนโดนคนกลั่นแกล้งจนธุรกิจพัง หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีตรงนั้นนะห้าด่าน ตอนนี้ประตูแห่งความสุขยังไม่เปิดนะคะ อันนี้เป็นประตูบานเก่าอยู่นะคุณ นะนะนะแค่บรรยายของคุณ The Fool บางคนเห็นไหม บางคนมันมันอยู่ในโลกแห่งความ ความวิบัติความอับเฉาช่างมันนะคะ ประตูแห่งความสุขของคุณคือ The Fool การเริ่มนับหนึ่งใหม่ การเริ่มนับหนึ่งใหม่ ไม่ว่าวันนี้คุณจะสูญเสียอะไรไปก็ตาม ช่างมันนะคะท่องเอาไว้ เพราะว่าคุณเกิดมาตามบุญและกรรม สิ่งที่คุณสูญเสียไปพอคุณตายไปคุณก็เอามันไปด้วยไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกียรติยศชื่อเสียงอีโก้อัตตาเงินทองสมบัติตายไปแล้วแบกเอาไปได้ไหมไม่ได้ แบกไปก็เป็นภาระซะเปล่าอย่าเอาไปเลยนะปล่อยผ่านปล่อยผ่านเริ่มชีวิตนับหนึ่งใหม่ค่ะชีวิตคนเราคือการเริ่มต้นเสมอนะคะ จำไว้ว่าชีวิตคนเราคือการเริ่มต้น เพราะฉะนั้นประตูแห่งบานใหม่ของคุณคือการมีอิสรภาพ การได้คุณได้ปลดปล่อยจากความรู้สึกที่มันยอดแย่ สภาวะสังคมที่มันยอดแย่จะเป็นสภาวะครอบครัวสภาวะที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณได้หลุดพ้นจากสภาวะตรงนั้นไปแล้ว และคุณจะได้ มีชีวิตใหม่ที่มันเบิกบานสดใสหลั่นล้าค่ะ The Fool อ่ะรู้สึกคุณมีความสุขมากเลย คุณไม่สนใจหรอกว่า หน้าผาคุณจะเดินไปชนหน้าผาไหมข้างหน้ามันจะคืออะไรสมบัติคุณจะมีไหมคุณจะมีเพื่อนเคียงกายไหม มันเหมือนกับคุณบรรลุอ่ะเขาเรียกคนบรรลุคนพบสัจธรรมในชีวิตแล้วอะค่ะเพราะมันเจอห้าดาบมาแล้วเต็มเต็มมันมันคือบรรลุสัจธรรมในชีวิตในธรรมชาติแล้วเราก็โอ้ที่สุดแล้วคนเรามันก็ มันก็เข้านี้มันก็ไม่ได้เอาอะไรไปชีวิตมันก็ไม่ได้ยืนยาวอะไรมากมายคนที่เกลียดชังคุณตายไปก็ไม่ได้เจอเขาอยู่ดีชาติภพหน้ามันก็ไปกับคนละทางยายคุณจะต้องมานั่งแยแสใส่ใจคนเหล่านั้นคุณก็เลือกที่จะ ที่จะมีชีวิตใหม่ของคุณออกจากที่ที่คนเขาไม่เห็นค่าคุณ ประตูบานใหม่ของคุณคุณจะหลุดออกจากคนที่เขาไม่เห็นค่าคุณ ไปสู่การมีคุณค่าของชีวิตตัวเอง ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในชีวิตใหม่ๆไปเรียนรู้คุณค่าของตัวเองพูดง่ายๆคุณเริ่มหันมารักตัวเองเป็น ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะมัวแต่แคร์สังคมจนคุณเป็นทุกข์ แคร์คนรอบข้างจนคุณเป็นทุกข์ แต่วันเนี้ยประตูบานใหม่เนี้ยคุณไม่แคร์ใครทั้งนั้นละ no care no สนนะคะ ฉันมีความสุขกับชีวิตของฉันเออชีวิตไม่ได้ยืนยาวหมื่นปีหมื่นหมื่นปีอ่าเพราะฉะนั้นทำตัวเองให้มันมีความสุขนะคุณค้นพบสิ่งเหล่านี้ The Fool การได้เริ่มต้นชีวิตใหม่การได้จบสิ้นบ่วงกรรมสิบดาบอ่าสิบเหรียญเห็นไหมคุณได้จบสิ้น จดสิ้นกรรมหนักๆอะค่ะ มันเหมือนคนที่ชีวิตตายแล้วฟื้นใหม่อย่างนั้นเลยนะ เหมือนคนตายแล้วฟื้นใหม่อะประตูบานใหม่ของคุณก็คือการโอ้ยเกิดมามีชีวิตใหม่แล้วเริ่มเรียนรู้เริ่มประสบชีวิต เริ่มไปเจอเรื่องราวใหม่ๆนะคะ อ่าสิบเหรียญนะคะ คุณประตูบานใหม่ของคุณนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเจอเจอชุมชน กลุ่มคน ที่มันเจริญแล้วในเรื่องของวัฒนธรรมศีลธรรม จรรยาบรรณนะคะ คุณจะไปเจอเจอคนที่มีอารยธรรมที่อยู่ในชั้นสูงนะคะ ไม่ใช่เหมือนก่อนหน้านั้นที่คนที่จิต คืออดีตเนี่ยคุณน่าจะอยู่กับคนที่ศีลไม่มีอ่ะ คือคนที่จิตเขามันค่อนข้างจะต่ำต่ำกว่าระดับห้าสิบลงไป พูดง่ายๆจิตจิตคนรอบกายของคุณที่คุณเจอเจอมันอาจจะเป็นบัวที่อยู่โคลนตม แต่ประตูบานใหม่ของคุณคุณจะไปเจอเจอคนที่เป็นดอกบัวที่มันพ้นน้ำแล้ว ดังนั้นคุณก็จะไปเจออารยธรรมใหม่ๆ คุณอาจจะโยกย้ายไปสู่ในชุมชนที่มีแต่มีแต่ผู้คนที่รักใคร่กัน มีแต่คนที่เห็นค่าในตัวคุณนะคะ ชีวิตคุณก็จะบริบูรณ์ไปด้วย ไปด้วยความสุขจากคนรอบทิศนะคะ The Sun สุดยอด ประตูแห่งความสุขของคุณนะ ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง ความประสบความสำเร็จ ความมีทุกๆสิ่งจากที่คุณสูญเสียในทุกๆสิ่ง สิ่งที่คุณสูญเสียไปทั้งหมดในอดีตที่ผ่านมาประตูแห่งในอนาคตประตูแห่งความสุขของคุณคือคุณจะได้สิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาทั้งหมดแน่ โภคทรัพย์เต็ม บ้านช่องเงินทองบุตรหลานครอบครัวความสุข ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความปลอดภัย ความมีชื่อเสียง คุณได้จัดเต็มนะ นี่คือประตูแห่งความสุขของคุณที่ที่คุณจะได้มานะคะ ที่คุณจะได้มา ดังนั้นแม่หมอมองว่าวันนี้คุณอย่าไปอย่าไปสนใจ อย่าไปใส่ใจกับวิบากกรรมของคนที่จิตเขาไม่ดีที่กระทำต่อคุณนะคะ เพราะในที่สุดแล้วคุณจะปิดประตูบานเก่าที่มันเป็นบานแห่งความอับเฉา บานแห่งความความอะไรดีล่ะ ความอุบาทนะ ต้องบอกว่าเป็นความอุบาทเลยแหละ เอ้ยปิดประตูไปเลยค่ะ แล้วเอาไปถ่วงน้ำลอยน้ำที่ไหนก็เอาไปเถอะนะ เอาเอามาไปลอยอังคารเลยก็ได้นะ แล้วคุณก็เปิดประตูบานใหม่นะคะ ประตูแห่งความสุขของคุณเนี่ยเห็นปะ ความสุขสมหวัง ความที่คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ชื่อเสียงเงินทองโภคทรัพย์ครอบครัวนะ คุณจะได้ตรงนั้นมา เอาเป็นว่า คุณก็แค่เปลี่ยน mindset ตัวเอง ก้าวออกมาจากตรงนั้น แค่นั้นเองล่ะค่ะ ประตูใหม่ของคุณก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ประตูบานใหม่คุณจะเปิดได้เมื่อคุณปรับ mindset ของคุณเองแล้วปิดประตูบานเก่าไปเสียนะคะ แล้วประตูเปิดประตูบานใหม่ไม่ต้องไปกลัวมันละค่ะเนี่ยเปิดออกไปไม่ต้องกลัวจะไปเจอหุบเหวไหมไม่ได้เจอหรอกค่ะ ไปเจอ The Sun นี่ก็เจอสิบเหรียญเจออะไรที่มันเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ เจออะไรที่มันเป็นฟ้าสีทองผ่องอำไพที่รอคุณอยู่นะคะ เอาเป็นว่าประตูแห่งความสุขของคุณก็คือการจัดเต็มในเรื่องของโภคทรัพย์ ความสุขในเรื่องของครอบครัวนะคะ แล้วก็ความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของฐานะยศศักดิ์ทางสังคมนะคะ และการได้อยู่ในที่ที่ แวดล้อมไปด้วยอารยธรรมที่เขาสูงส่งแล้วนะคะนะอ่ะยินดีกับคุณตามนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ